เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
พี่เทพไปไหนมาเหรอ ทำไม ดูหงุดหงิด
ก็ไปบ้านนู้นมานะสิ
อ๋อ นั่นสินะ แล้วนี่คุณหนูเขาทำอะไรพี่เทพล่ะ ถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้น เขาเผาอะไรอีกเหรอ
ไม่ได้เผาหรอก แต่คนจากกรุงเทพมาอีกแล้วไม่รู้จะมาอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวคนนู้นมาคนนี้มาหาความสงบไม่ได้เลย วุ่นวายไปหมด เห็นบอกเป็นคู่มั่น
อ๋อ คุณไพทัศน์ คู่มั่นเขายังไงล่ะ
ชมพูรู้จักเขาด้วยเหรอ
ใช่ เห็นว่าจะแต่งงานกันแล้ว แต่มีเรื่องพินัยกรรมเนี่ย ก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อน
ทำไมพี่ไม่เคยรู้เลย
พี่เป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องบอก เรื่องแบบนี้อะนะ เขารู้เฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นแหละ พี่เป็นคนนอก เขาจะบอกพี่ทำไม
เอาแล้วจะเก็บไปไหนนะพี่ยังไม่ได้กินเลย
พี่คงกินไม่ลงแล้วละมั้ง ไว้รอกินพรุ่งนี้แล้วกัน
เอา เดี๋ยวก่อนดิชมพูชมพู
พี่ทัศน์เร็วหน่อยค่ะ
นกร นกร นกรพี่ไม่ไหวแล้วอะ
รีบหน่อยเถอะนะคะเดี๋ยวมันจะค่ำเรายังต้องขออนุญาตลุงผู้ใหญ่อีก
คือพี่ไม่เข้าใจอะค่ะ เราโตๆกันแล้วทำไมต้องขออนุญาตกันทุกเรื่องเลย
อ้าวก็ตอนนี้นกรอยู่ในความดูแลของลุงผู้ใหญ่ไงคะ นกรไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดไม่งั้นนกรก็จะล้มเหลว หรือว่าพี่ทัศน์ไม่อยากช่วยนกรคะ
โธ่นกร อยากช่วยสิคะ ถ้าพี่ไม่อยากช่วยนกรเนี่ยพี่จะดั้นด้นมาที่นี่เหรอคะ
งั้นก็ดีค่ะ รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะค่ำ
ค่ะ
พี่ทัศน์รีบหน่อยค่ะ
ค่ะ
เร็วๆค่ะ
เราคนไทย แขกมาเยือนถึงบ้านถึงเรือน เออมันก็ต้องต้อนรับนะ จะ ขับไสไล่ส่งมันก็กระไรอยู่ เอางี้ ถ้าคุณอยากจะดูแลคุณหนูแล้วก็ มานอนซะ ที่บ้านผมนี่แหละ
จริงด้วยค่ะนอนบ้านลุงผู้ใหญ่สะดวกที่สุดเลย
แต่ แต่ผมไม่สะดวกอ่ะ มันผิดตรงไหน ที่ผมจะนอนบ้านเดียวกับคู่มั่น นี่มันยุคไหนกันแล้ว
อ๋อมันมันไม่ผิดหรอกที่คู่มั่นจะใกล้ชิดกันแต่นี่มันบ้านเราเราคนไทยต้องรู้จักรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ น่ามานะมานอนซะที่เนี่ยเหอะนะ <laughs> เห็นหน้าผมสะดวก
อ้าวชมพู่ เธอจะไปไหนอะ
ฉันได้ข่าวว่า วันนี้คู่มั่นเธอจะมานอนเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอ ฉันก็หมดหน้าที่
นี่เดี๋ยว
อะไรของเธอ
ไม่ต้องไปหรอกวันนี้พี่ทัศน์เขานอนบ้านลุงผู้ใหญ่น่ะ
อะไรเนี่ย คนรักกันก็ต้องอยากอยู่ใกล้ชิดกันสิ แล้วนี่นอนกับใครไม่นอน นอนกับพ่อฉัน แล้วจะรู้สึก
ฉันต้องขอบคุณลุงผู้ใหญ่ที่ช่วย ไม่อย่างนั้นนะ ฉันต้องอึดอัดใจตายแน่เลย
แล้ว เธอไม่อยากอยู่ใกล้ๆคนรักของเธอเหรอ
ชีวิตฉันนะรู้จักคนไม่เยอะหรอกนะ แต่ฉันแน่ใจว่าพี่ทัศน์ไม่เคยเข้าใกล้คำว่าคนรัก แล้วก็ ไม่มีวันเป็นคนรักของฉันแน่นอน
พ่อ
จอม มาทำไมไม่ไปนอนบ้านนู้น
ผมมานอนที่นี่ตั้งแต่พี่ชมพูไปนอนบ้านหนูเลยนะครับ
วันนี้ชมพูคงไม่ได้นอนหรอกมั้ง
ไม่มั้ง ผมยืนรอพี่ชมพูจนพี่ชมพูปิดบ้านเสร็จนะครับ แล้วผมค่อยกลับมานี่แหละครับ
อ้าว แล้วนาย คู่มั่นเจ้านายแกล่ะ
เขาไปนอนบ้านลุงผู้ใหญ่ครับ
จริงเหรอ
จริงสิครับ เจ้านายเป็นคนบอกผมเองเลยนะครับว่าลุงผู้ใหญ่เป็นคนชวนด้วยตัวเองเลยนะครับ
เอาละ งานนี้ ไม่ใครก็ใครก็ต้องอดนอนกันไปข้างหนึ่ง
อะไรแม่ อะไรนะ คุณป้าร้องจะขายหุ้นอีกแล้วเหรอ เอานะ ยังไงเนี่ย คุณแม่ก็ปลอบคุณป้าไว้ก่อนละกัน อย่าให้ติดต่อมาหานกรเด็ดขาด ขอเวลาผมหน่อย ผมจะทำให้นกร รับปากแต่งงานกับผมให้ได้ โถ่เกิดบ้าอะไรขึ้นมาวะ คืนปล่อยให้ขายหุ้น ก็ได้พากันเจ๊งกันหมดสิวะ
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
เราอยากจะพูดแบบนี้กับชมพูมานานแล้วนะ แต่เราไม่กล้า
เป็นอะไรกันแน่ตรง อย่ามาอำกันดีกว่า
ชมพู เรา เราชอบชมพูนะ
ฮะ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก